สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีครับคุณครู
วันนี้นักเรียนเรียนเรื่องอะไรคะ ภาพพิมพ์นิ้วมือ เดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาตเข้าไปดูงานทีละกลุ่มทีละคนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถามว่าทุกคนทำเป็นภาพอะไร คนแรกเลยมาทางนี้อิมมี่ อิมมี่ขอดูงานหน่อย อิมมี่เป็นภาพอะไรคะ
ดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้แมรี่แมรี่ แมรี่ทำเป็นภาพอะไรคะ
สวนผึ้งค่ะ
สวนผึ้งไหนผึ้งอยู่ตรงไหน
ไม่มีแต่ทำรังค่ะ
ทำรัง อ้าว ต่อไปอรุษยา
คนค่ะ
เป็นภาพคนไหนคนอยู่ตรงไหน
อยู่ดี
คนอยู่ตรงไหน อ้าว ต่อมา ต่อมาซันเดย์ โอ้โห ผู้ชายสายหวาน ภาพอะไรคะซันเดย์
ดอกไม้ครับ
ทุ่งดอกไม้ คนนี้ผู้ชายสายอะไรเอ่ย สายแดงนี่สายแดง
สายเปย์สายเปย์
ของหนูภาพอะไรคะ
เสียใจ ภาพทุ่งดอกไม้หัวใจครับ
ทุ่งดอกไม้หัวใจ โอ้ ดอกไม้ ต่อไปนี่ คนนี้ทีเด็ด คนนี้อันนี้คือภาพอะไรคะ
หุ่นไล่กากับนาข้าว
ครูครับซูมตรงนี้เลย
หุ่นไล่กากับนาข้าว หุ่น
ตรงนี้ครับ
ไล่กา เอามาดูของก้าว ก้าวเป็นรูปอะไร
ควาย
เด็กชายก้าวเป็นรูปอะไรคะ
เป็นรูปดอกไม้
เป็นรูปทุ่งกระบองเพชร เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ สวัสดีออมสิน สุภาวิน สุภาวินเป็นภาพอะไรคะ
สวนดอกไม้ที่มีหมา
ไหนหมาอยู่ตรงไหน โอ้ ครูดูตั้งนาน ครูยังไม่เห็น อ๋อ สวนดอกไม้ อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
คนสู้กับเอเลี่ยนค่ะ
ไหนเอเลี่ยน เอเลี่ยนมายังไง โอ้โหเอเลี่ยน
นี่ค่ะเอเลี่ยนค่ะ
มีเอเลี่ยนด้วย
ค่ะ
มินนี่ค่ะ มินนี่เป็นภาพอะไรคะ มินนี่
เป็นภาพสวนดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้ โอ้ หลายดอกเลยนะ ฝน ฝนเป็นรูปอะไรคะ
สวนดอกไม้ค่ะ
สวนดอกไม้ ขอบคุณมากค่ะ เด็กๆ ไว้ติดตามคลิปต่อไปนะ